ถามว่าการตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์ ไปรวมไทยสร้างชาตินะครับคือแยกจาก พลังประชารัฐไปเนี่ย จะมีผลต่อกระแสแลนด์สไลด์ของเพื่อไทยหรือไม่นะครับ สมมุติฐานของผมนะผมอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับมองการเมืองอีกมุมหนึ่ง การที่เขาตัดสินใจอย่างนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเขาต้องการสืบทอดอำนาจ เขาต้องการสืบทอดอำนาจนะครับ ความหมายก็คือว่าถ้าอยู่พรรคเดิมเนี่ย วัตถุประสงค์ในการที่จะสืบทอดอำนาจของเขาอาจจะมีปัญหาและมีอุปสรรค ในการที่จะได้รับการยอมรับจากพี่น้องประชาชนในการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นแยกกัน แล้วก็ แยกกันทำงานนะครับ เพื่อความอยู่รอด แล้วก็มีจุดมุ่งหมายว่าถ้า แต่ละพรรคสามารถที่จะ มีที่นั่ง มากกว่ารวมกันอยู่นะครับ มันอาจจะเป็นกลไกหนึ่งที่เขาคิดไว้แล้วก็มา เสริมเพิ่มกันทีหลังก็คือแยกกันอยู่แล้วมารวมกันสุดท้าย คือเป้าหมายในอยู่ชัดเจนอยู่เพื่อสืบทอดอำนาจ ถ้าเป็นลักษณะนี้ถามว่าจะกระทบพรรคเพื่อไทยหรือไม่ คือเราเองเนี่ยเราก็คำนึงถึงคู่แข่งนะครับในการแข่งขันเนี่ยเราคำนึงถึงคู่แข่งอยู่แล้ว แต่ว่าในสิ่งที่เราคำนึงถึงคู่แข่งเนี่ยเราก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ คือรู้ตัวเองให้มากที่สุดนะเตรียมตัวเองให้พร้อมมากที่สุด อย่างเช่นวันนี้นะครับที่เราประกาศตัวว่าที่ผู้สมัครเราทั้ง9ท่านนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ที่ มีโอกาสอย่างกทมกระแสของพี่น้องประชาชนก็ยังให้ความไว้วางใจพรรคเพื่อไทยอยู่นะครับเพราะฉะนั้น การที่เรารู้ตัวเองเราคัดสรรตัวผู้สมัครที่เข้าถึงพื้นที่เข้าใจปัญหาพี่น้องประชาชนเนี่ย เราช่วยกันแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยอันนี้จะเป็นกลยุทธ์หลักกลยุทธ์หนึ่งที่เราเชื่อว่า คู่แข่งจะแข็งอย่างไรจะมี วิธีการกระบวนการอย่างไรเนี่ยถ้าเราเข้าถึงพี่น้องประชาชนนะครับ กระแส คนกระแสนิยมของความต้องการของบุคคลกับกระแสที่ใช้อย่างอื่นในการเลือกตั้งผมเชื่อว่าขณะนี้เนี่ยกระแสที่เป็นความต้องการ พี่น้องประชาชนที่ต้องการ ตัวสสของเขา ตัวพรรคการเมืองของเขาที่จะมาแก้ปัญหาเนี่ยน่าจะเหนือกว่ากระแสอย่างอื่น นะครับ ผมจะเรียกว่ากระสุนก็อาจจะดู ไม่สุภาพนักกันนะครับ แต่ว่ามั่นใจว่า ถ้าเราทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเนี่ย ไม่ว่าคู่แข่งจะมารูปแบบไหนอย่างไรนะครับจะแยกกันอยู่จะรวมกันอยู่เราคิดว่าเราสามารถที่จะเข้าสู่เป้าหมายแลนด์สไลด์เราได้นะครับ
อย่างโพลในกทมเพื่อไทยก็กระแสดีขึ้นแล้วก็อย่างโพลของตรงนู้นมีคุณเศรษฐาที่มา support อย่างเงี้ยค่ะเราได้ตั้งเป้าพื้นที่กรุงเทพมหานครไว้ยังไงบ้างคะในการลงพื้นที่เลือกตั้งครั้งนี้
ตั้งเป้าจำนวนที่นั่งใช่ไหมครับอันนี้ลึกๆเนี่ยผมต้องถามผู้บริหารพื้นที่กทม
คือ เรื่องการตั้งเป้าเนี่ยฉันคิดว่าเราอย่าไปกำหนดกฎเกณฑ์นะคะถ้าถามก็อยากจะได้ให้มากที่สุดเรามี33เขตนะคะ ก็ดิฉันคิดว่าประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินใจนะคะผู้สมัครทุกท่านเนี่ยอยากให้เห็นถึงความรู้ความสามารถในหลากหลายที่จะมารับใช้คนกทมแล้วก็ใช้คนทั้งรับใช้คนทั้งประเทศด้วยนะคะก็ดิฉันคิดว่าอยากจะได้มากที่สุดและดิฉันเชื่อมั่นว่าพรรคเพื่อไทยนั้นสามารถนำพานะคะพรรคไปสู่แลนด์สไลด์ผู้สมัครทุกคนไม่ว่าจะเป็นกทมหรือทั้งประเทศนั้นมีความรู้ความสามารถ ผลักดันให้เกิดแลนด์สไลด์เพื่อให้เราได้เป็นรัฐบาลเพื่อมาแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศชาติในครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่น้องกทมอยากออกจากวิกฤตนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเชื่อว่าจะเป็นการเลือกตั้งเชิงยุทธศาสตร์ เชื่อว่าจะเป็นการเลือกตั้งเชิงยุทธศาสตร์คือพยายามที่จะให้ฝ่ายเสรีประชาธิปไตยเราเนี่ยโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยนะมีโอกาสนะครับที่จะนำพาประเทศออกจากวิกฤตให้มากที่สุดนะครับเขาคงไม่แบ่งใจ ไปให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง
วันที่ 30 นี้ศาลรัฐธรรมนูญก็จะมีคำวินิจฉัยกฎหมายลูก ถ้ามันไม่เป็นตามที่สภาส่งไป สภามีมติแล้ว มันจะส่งผลต่อเป้าหมายของพรรคเพื่อไทยไหมคะ
กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสเนี่ยศาลจะวินิจฉัยวันที่30นะครับตามที่ศาลแจ้ง ก็จะวินิจฉัยว่าชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่ตามคำร้องนะครับ เพราะว่าผู้ร้องเนี่ยเจตนาจะร้อง ว่าบทบัญญัติที่สภาเรารัฐสภาเรามีมติเห็นชอบ ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ไปแล้วเนี่ย ในเรื่องของ การขัดต่อมาตรา 93 94 เนี่ย มีการขัดหรือแย้งรัฐธรรมนูญหรือไม่ ตรงนี้เนี่ยถามผมนะครับด้วยความเคารพเลย มันก็กระทบทั้งระบบอะ มันกระทบทั้งระบบ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าชอบด้วยรัฐธรรมนูญก็เข้าสู่กลไก ตามปกตินะครับก็คือนายกรัฐมนตรีก็นำทูลเกล้าก็ใช้เวลาอีกไม่เกิน90วันนะครับอยู่ในขั้นตอนการนำทูลเกล้าเนี่ยอยู่ในมือนายกไม่เกิน20วันนะครับก็นำทูลเกล้า ก็ส่งพระบรมลงพระมาภายใน90วัน อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนตรงนั้น ก็มีการประกาศใช้ก็เข้าใจว่าทัน นะครับแต่ถ้า ในแง่ร้ายสุดเนี่ยเกิดศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าขัดและเป็นสาระสำคัญนะครับกฎหมายทั้งฉบับก็ตกไป ก็จบในที่นี้หมายถึงว่าไม่มีกฎหมายที่จะใช้ในการเลือกตั้ง ถ้าจำเป็นต้องมีการเลือกตั้ง นะครับ ดีที่สุดนะครับถ้าเกิด30นี้วินิจฉัยว่าตกหรือขัดกับรัฐธรรมนูญแล้วก็ตกไปเนี่ย สภาเรายังมีเวลานะครับ สภาเรายังมีเวลาอยู่ จะปิดสมัยประชุมวันที่ 28 กุมภาพันธ์ปี 2566 ถ้าทุกฝ่ายเห็นความสำคัญว่า สิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก็นำมาปรับแก้ให้สอดรับกับรัฐธรรมนูญก็เร่งทำกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งเพราะใช้การพิจารณาในสภาเดียวก็คือรัฐสภาก็น่าจะทัน ผมก็หวังว่าอย่างนั้นนะครับ
แล้วถ้ามีอุบัติเหตุทางการเมืองเกิดขึ้นก่อนนะคะ
ถ้ามีอุบัติเหตุทางการเมืองเกิดขึ้นก่อน ก็ขึ้นกับเจตนารมณ์ของผู้ที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุว่าเขาต้องการอะไร เขาต้องการมีการเลือกตั้งหรือไม่ ถ้าต้องการให้มีการเลือกตั้งอย่าลืมนะครับรัฐธรรมนูญบังคับไว้ถ้ายุบสภาเนี่ยคุณต้องเลือกตั้ง ต้องเลือกตั้งนะครับรัฐธรรมนูญเขียนไว้ ไม่น้อยกว่า45วันไม่เกิน60วัน คำว่าต้องนี่หมายว่าหน่วย งานที่มีหน้าที่รับผิดชอบต้องถือปฏิบัติ โดยสรุปต้องมีการเลือกตั้ง เขาต้องหากฎหมายมาใช้ในการเลือกตั้งให้ได้ จะด้วยการตีความอย่างไรก็แล้วแต่นะครับต้องทำเว้นแต่ ผู้ที่มีอำนาจในการที่จะยุบสภาแล้วเนี่ย ไปใช้กลไกการตีความรัฐธรรมนูญว่าไม่สามารถที่จะหากฎหมาย นะครับมาใช้ในการเลือกตั้งได้ก็จะเป็นการรักษาการที่ยาวไปอย่างเงี้ยก่อวิกฤตแน่ครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ